สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซน Comments นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำ Comments ของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับในเพจ Volleyball World นะครับที่เขาลงในเพจบอกว่ากิตติพงษ์ แสงศักดิ์อายุ สิบหก ปี จากประเทศไทยหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดในการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่เพิ่งจบลงไป ซึ่งน้องกิตติพงษ์นะครับชื่อเล่นว่าน้องปายนะครับก็เป็นเด็กของโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งน้องกิตติพงษ์เนี่ยก็ตบมือซ้ายนะครับถนัดมือซ้ายซึ่งตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งหัวเสานะครับมีพลังตบที่หนักหน่วงแล้วก็ฉลาดในการเล่นนะครับก็วันนี้เนี่ยแอดมินก็เลยอยากจะนำ Comments ของชาวต่างชาติเนี่ยที่คิดเห็นอย่างไรกับน้องกิตติพงษ์เนี่ยมาให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมนะครับก็ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ โดย Comments แรกของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่าเขาแข็งแกร่งและฉลาดในการเล่นมาก Comments ต่อมานะครับเหลือเชื่ออายุ สิบหก ปี Comments ต่อมานะครับนิชิดะ thailand นิชิดะนะครับก็เป็นนักตบมือซ้ายของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ Comments ต่อมานะครับฉันบอกเลยทีมไทยทีมนี้อนาคตเป็นทีมที่น่ากลัวแน่ Comments ต่อมานะครับฉันหวังว่าทีมชาติไทยจะมีทีมที่ดีในอนาคตซึ่งมีทีมที่ดีของผู้หญิงอยู่แล้ว Comments ต่อมานะครับเขาแข็งแกร่งและฉลาดในการเล่นหวังว่าเขาจะสูงขึ้นอีก สี่ถึงห้า เซนเมื่อเขาอายุ ยี่สิบ ปี Comments ต่อมานะครับอายุ สิบหก ความสามารถเกินอายุมากบวกกับพลังใจที่แข็งแกร่ง Comments ต่อมานะครับรักเขาจากฟิลิปปินส์ Comments ต่อมานะครับเขาเป็นผู้เล่นที่มีพลังมากจริงๆ Comments ต่อมานะครับฟิลิปปินส์ต้องพร้อมรับมือกับเขาในอนาคตหรืออาจจะในซีเกมที่เวียดนาม Comments ต่อมานะครับผู้เล่นที่ถนัดมือซ้ายที่เก่งมาก Comments ต่อมานะครับจูเนียร์นิชิดะเมืองไทย Comments ต่อมานะครับเขาแค่ต้องการโค้ชและผู้ฝึกสอนที่ดีและเขาจะแกร่งขึ้นเมื่อเขาอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี Comments ต่อมานะครับอายุ สิบหก เล่นได้ขนาดนี้โอ้ my god และ Comments สุดท้ายนะครับเยี่ยมมากอายุเท่านี้เล่นได้ขนาดนี้สุดยอดแล้วและนี่นะครับก็เป็น Comments ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับต่อน้องกิตติพงษ์ สังศักดิ์นะครับหรือว่าน้องปายซึ่งบอกว่าอายุแค่ สิบหก ปีนะครับก็ต้องติดตามน้องปายกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นนักวอลเลย์บอลชายชุดใหญ่ได้หรือเปล่านะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับวันนี้ก็แอดมินลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ